เมื่อวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคม 2557 ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ดิเอ็มเพลส โรงแรมดิเอ็มเพลส จังหวัดเชียงใหม่ ท่านอัศทัย รัตนดิลก ณ ภูเก็ต อธิบดีกรมการขนส่งทางบก กล่าวเปิดงานการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวย ครั้งที่ 14 ของจังหวัดเชียงใหม่ ในการประมูลหมายเลขทะเบียนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คนในครั้งนี้ อยู่ในหมวดอักษร ขอไข่ ทอทหาร ของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งนำออกประมูลเป็นการทั่วไปในวันที่ 30 และ 31 สิงหาคม 2557 จำนวน 301 หมายเลข โดยเงินที่ได้รับจากการประมูลทั้งหมด จะนำส่งเข้าเป็นรายได้ของกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เพื่อนำไปใช้เป็นทุนในการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการช่วยลดอุบัติเหตุทางถนนต่อไปในอนาคต
วันนี้เป็นการ ประมูลป้ายทะเบียนรถของจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 14 นะครับ ก็หมวดขอไข่ทอทหารนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าขับรถทั่วไทยปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ ผมก็แถมให้ว่าก็ จำง่ายๆว่าขนเงินขนทองแล้วกันนะครับ
ครับโดยการประมูลป้ายทะเบียนเลขสวยครั้งนี้ ซึ่งมีความสวยสดงดงามมาก เพราะว่าป้ายกราฟิกที่เป็น รูปของ ป้ายเชียงใหม่เนี่ยนะครับ เราจำลองมาจากคำขวัญของจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือดอยสุเทพเป็นศรีประเพณีเป็นสง่า บุปผาชาติล้วนงามตา น้ำล้ำค่านครพิงค์